อ้าว อีเรื่องบทเพลงที่เฮียสาธิตโต๊ะแปดขอมา ก็จะ
สวัสดี100,000คนดูนะครับ
แล้ว
มือคนเบิ้งนะวะเขานอนหรอ นอนมาเลยจ้ะ เอามองให้เลยนะ
สวัสดีครับ
เบิ้งคนเดียวหนึ่ง
หยุดด้วยครับเจ้า
เขานอนมาเลยจ้ะ
ด้วย
โอ้นี่มาแล้วนี่ มาเด้อมาฟังลำเห็น อ๋ออยู่ที่บ้านนาแกนะครับ จวดจวด ใช่ว่า อยู่นี่แหละ
แดน นี้มี
ต่อเขายอมเนี่ย
ต้นกัญชาปกคลุมแน่นหนา ใบกัญชา ปานี นาภา เวียงวังทอง ทองทางทาง ดีกว่าวิ่งราชวัง ไม่หวัง
จวดครับจวดครับผม
เดิน ไกล
นอนเด้อโอ้จะนอนกับนอนครับ
ฟัง
ตอบมาใจแน่
เสียงไฟ ไม่บองกัญชา
มาครับมาจวดกันครับมื้อนี้
สุขา
มวนๆครับผม
เป็นเพลงพากล่อมฝันเราให้ ฟังเพลินดี ดังปีพระอภัยมือ
โอ้พี่ลิ้นมาเด้อฟังลำหน่อยมาโอ้ครับผมพี่
ของผู้ใจ
แต่พี่ลิ้นพันกลับบ่
ไม่ห่วง
มาเด้อพี่ลิ้นมา ครับมันครับพี่ครับผมพี่ลิ้นครับ
เพียงวังทอง
มันดาว
ยาวไว้ครับพี่น้องอ่ะจวดครับ
ต้อง กัน
หากดูไม่ว่างสักคน มีกัญชา สุขกว่ามีคู่กมล ถึงหาก
โอ้แสบไปไกลแต่น้ำแสบ
ฉันจน ก็ยังสุขล้นไม่หวังได้
ผมเคยไปซื้อตลาดมันเค็ม สิกินน้ำปุ๊บนี่มันสิหูเลยว่า
ปอง
สามคอร์ด
เค็มหรือไม่เค็มน่ะอันนี้รายการนะครับ
เขาเรียนสามคอร์ดตัวเทิงกันบ่
วันนี้
ทำสติหน่อยคิดถึงยังไงกับหนังโป๊โอ
ผสมกับ้ยาเสพ
ถามสาธิตหน่อย คิดยังไงกับหนังโป๊ที่พรทับปิดไปแล้วครับสาธิต
มองเอาสม
เอาอย่าแรงไป
เห็นไฟไม่บองเป็นอันไหนก่อนแล้วตัวถัง
บ่มันเล่นแค่สามคอร์ดนี่บ่ครับเราบ่ได้มานี่บ่
บ่ครับเรียนอะไรสี่ครับสามคอร์ดหนึ่งสองสามสี่สี่คอร์ด
ครับผม ครับ
สี่คอร์ดแล้วก็ลองแล้ว
ผมจับคอร์ดบ่ถูกนะ
ก็แล้วลอง
ผมยามเบิ่งมัน
ไอ้ เบิ่งยังไม่ได้ตัวตรงเบิ่งในคอร์ดเบิ่งที่ตัวเบิ่งบ่ฮู้แล้ว
ครับ
ต้องอ่านชื่อสเกลที่คอร์ด
ยอดยอดครับยอดยอด
จวดสิป่ะมา
มอง เห็นไฟ
เอาสวัสดีครับไอ้โต้งขาล็อก
ไม่บ้องเป็นควัน
ครับสวัสดีครับ โต้งหาเราครับ
สวรรค์ ตีตาตี จ้า
ตรงขาหลอกครับ
เกาเอาเบสนำ
ครับผม
ถ้าเกาเอาเบสนำ เพราะว่ามันเบสจะคุมโทน ตามจะนอนตายก็ อ่อนพดของมีคู่ รักคือบ้อง ถึงให้ฉันปองคือบ้องกันชา
อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์ใคร อาจารย์ อาจารย์ใครว่าอยู่
ใช้ว่าเขาเจ้านอนแล้วนี่เด็กปะนี่
ผมมีนะ
มันก็มันไลฟ์สดเอาเลย
ผมเขียนเพลงหนึ่งหาหม้องจบเลย
อะไรสาธิตว่ามา
นี่
คือว่าผมอยากเฮ็ดเพลงเพลงหนึ่ง
นี่ก็ผมชอบเป็น
ผมว่าจะขอลงช่องพี่ปุ๊
ลูกเจ้า
เดี๋ยวตัดต่อถ่ายไปจากกรุงเทพพุ่นละ
นกเจ้าเหรอ
ฮะ
ฟังเองบ่
ออกเอง
เดี๋ยว
มักหลายมักหลาย
มันร้องยังไงวะนกเจ้าเนี่ย ขึ้นว่ายังไง
ฮะ
ไม่เคยเล่นทันที
อ้ายยับคอร์ดจั่งใดเอาเนี่ย ผมบ่แต่ว่า
ตอกมัดใจนะ
มันบ่ทันได้ลงจนจบเลยผมลงจบบ่ได้นะผมยังหาหม้องจบอยู่ อ้ายสิไปนะครับชื่อเพลง ผมนั่งเขียนอยู่
สวัสดีตัวของเรา เป็นไงชั่วมือนี่
โอ้
คือกัดแขวปวดวะ
ทำไมอ้ายมันเยอะจังอ่ะ
คุมื้อนี้บ่
คือกัดแขว
ฮะ
ทำไมอ้ายเยอะจัง
ได้ที่แล้วมั้ง
บ่ครับ
นั่นล่ะ
จะมาเล็ดแล้ว
อ้ายสิไปน้อง
อยากนอนแรงครับ
ล่างอ้ายไว้เฮ็ดหยัง
บ่อยากนอน
ครับ
มื้อคืนบ่ได้นอนมื้อคืน
อ้ายสิไป ตามทาง
มื้ออื่น
เอง
จะเช้าหรือไง
คงบ่มีอ้ายบ่
อันใด
มื้ออื่นอันตื่นแต่เช้าบ่หรือไง
อยู่แล้ว แล้ว
ตื่นก็ประมาณ
ก็สิเคย บ่ได้น้องหล่ามันต้องสัมผัสกัน
6 โมงกว่า
อืม
เข้างาน 7 โมง
ครับ นั่นล่ะผมหาหม้องจบบ่ทันได้อยู่นี่
เลิกจักโมงครับ
มันต้องสัมผัสกัน
เลิก 2 ทุ่ม
ท่อนหนึ่งอะมันต้องลงแล้วมันก็
6 โมง
อีกสมมติว่าอ้ายสิไปตามทางของอ้ายเอง
6 โมง บ่ทันแล้วภารกิจเดะครับเพิ่น
อ้ายคงบ่
อ๋อบ่
ใช้ไปเฮ็ดอย่างอื่นอีก
มีอ้ายอีกแล้วอ้ายคงสิบ่เคย
พู้นล่ะ เต็มที่
มันต้องมาลงด้วยคำว่า
2 ทุ่ม
หรือว่าเองหรือว่าคล้ายๆประมาณ
ไปอยู่นี่ก็โอเคอยู่แม่นบ่
ที่บ่เคยอาจยินดีบ่ลิงทำนาน้อง
โอเคครับ โอเค
ดีแล้วครับ
ก็เลยทำตายนายทำนายทำอะไรอย่างทำนาย
อยู่กับอ้ายเรา
ทำตามนายบอก
ทำตามนายบอก
อยู่ใกล้เขาเสียปูแหละแล้ว
เออบ่มีอ้าย
ครับ
น้องก็เลยทำตามนายบอกเนี่ยผมคือว่า
อืม ปุ๊พี่ลิ้นเออเขาเจ้า
มึงชื่อหยัง
ผมอะ
เออมึงชื่ออะไร
แม่น
ผมชื่อบอมครับ
ผู้เป็น
บ่แม่นมึงสิชื่อหยัง
ใจดีเด้
ดีแรงใจดีแรง
การ
ชื่อเพลงนะบ่ครับชื่อเพลง
บ่แม่นการที่ชื่อ
เนี่ยโดนๆผมก็มาเทื่อหนึ่ง
คือ
อันใดครับ
น้องสิไป
โดนๆผมก็มาเทื่อหนึ่งหว่า
การมึงจะสื่ออารมณ์จากอะไรคืออะไร
อ๋อครับ
คืออารมณ์คือว่าเราเห็นอ้ายนะเห็นอ้ายนอนบ่ส่วงจั่งซี้นะก็เลย
ก็ทีมงานด้วยกันแหละ
จากอุดรบ่ครับ
เขียนก็เลยแต่งเพลงเขียนไป
จาก กรุงเทพเลยครับ
นั่งดีดกีตาร์เขียนเพลงไปนำ
โอ้ย
อืม
บักอามบอกมึงแจ้งเพลงบักอามบอก
แต่ผมคนนี่ผมคนอำนาจ
ครับแต่งเพลงให้อ้ายอามเนี่ย
โอ้
เพลงบักอาม
น่าจะเริ่มแต่ไปงานกรุงเทพหมดละ
คือบักอามสิไป
ครับ
มาตรฐานสัมบอมชัยภูมิเอามาทานครับผม
อ้ายสิไปน้องรักอ้ายไว้เฮ็ดหยัง
ครับ
อ้ายสิไปตามทางอ้ายเอง คงบ่มีอ้ายอยู่แล้ว แล้วอ้าย
เออคือบ่เห็นอัน
ว่าอ้ายมันหลายเพลงนี้อ้าย
ม่อนม่อนม่อนนอนหรอบ่ พักผ่อนเนาะ
อย่างบอยอย่าง
หรือไงอุ้ย
อย่าง
นอนแล้วเนาะ
มีตบท้ายเนาะครับ
น้อง บอยต้องทำงานอย่างคืออะไร
นี่ ทำตามนายบอก
อ่า
ทำตามนายบอก
เออ
ไปซื้อตัวนี้
ผม
บอก
ครับผมเขียน
บ่แม่น
แล้ว
ยอยักษ์แท้กอไก่
ไปง่ายเพราะ
น้องก็ทำตาม
ไปไงพ่อดูลูกขึ้นไปเลยแม่
คือมารับง่ายรับดีสิคุยมันก็รับมาเลย
น้ องทำงาน
อืม
น้องก็เลยตามคำนายบอก
อ่า
มักหมาตัวไหมเอามือลงมือลงเทียนเลยบ่ดิ
โทมัสลูก
ครับ
เพราะเดี๋ยวมือคอนคอนจากนี่เลย
เออ
มันบัดนี้เฮายังว่าเอามาแต่งเป็นกี่มันกี่
มันก็หูเหรอวะ
บ่ได้มันยังกี่บ่ได้ มันยังบ่มันบ่ลง
ว่าน้องแค่นะ
จั่วครับจั่วจั่วจั่ว
เออเข้าใจว่า มันยังบ่ลงมัน
เอาสองก่อนทดลองทดลองตีลิขสิทธิ์
ลองไปเบิ่งเพลงก่อน คำทำนองมันจะลงกับคำมันจะสัมผัสกันเหมือนการแต่ง
อืม
ครับ
กลอนนะเพลงก็เหมือนกลอนแหละแต่บางครั้งถ้าเป็นเพลงอินดี้
นี่แหละอยู่ไปนี่แหละอยู่ไปกับลูกพี่แหละ
น้องมึง
เข้าใจปะ
เอานี่ก็จะโต้งขาล็อกนะครับ
ได้ลองเขียนใหม่ลอง
เห็นว่าลูกพี่ว่าสิออกซิงเกิลให้ไหมมา
ครับ
ให้มันสัมผัสกันนะคือแต่งก่อน
อืม ไอ้ตอบหัวใจ
พอมันเหมือนหน้าพอดีนะ
ขอเพลง
3 4ร้อยยังไง
ขอเพลงน้องมันนะ
อ๋อน้องฟู
ตัวคนใจ
อ้ายสิไป ตามทางของอ้าย
อืม
เอง คงบ่มีอ้ายแล้วแล้วแล้ว
อืม
ได้สิเตย อ้ายบอกน้องทำตาม
มีหมอลำด้วยเหมือนอยู่ข้างหลังหมอลำ
ที่คำที่อ้ายบอกน้อง
ตื่นเช้าตัวอย่างงาน เฮ้ย
เออ
พี่คือหลอดเข้าไปกับบ้านกู
เนี่ยคำว่าอ้ายมันหลายไปน้องหล่ะ
ครับมัน
บอกแล้ว
อ้ายมันหลายครับ
ง่วงแล้วบ่
เออมันหลายเกินไป
ครับ
เพิ่นสิชื่อเพลงอ้าย
ง่วงแห้งบ่ ไปนอนแล้วง่วงแห้งอะไร
ครับ ผมไม่ได้เขียน
เราเอารถ
ในเพลงว่า
ครับผมครับโอ้
ท่องลูก
อ้ายสิไปนะครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่
แค่อ้ายนี่เกินขึ้นมาฮู้แล้วว่าอ้ายเพราะว่า
เออ พักผ่อนเมื่อยงานเมื่อยงาน
อ้ายสิไปอิหยังแล้วค่อยลำเลียงกลับมา
นั่งไล่เสือรับเสือดิแม่
เข้าใจบ่
ครับ
เงือดไหล
แล้วผมลองไม่จะดีเลย
โอ้ย
บ่เดี๋ยวอ้ายเฮ็ดเพลงอ้ายคุยกันเออ
เออ
เพราะถ้าผมจะจับคอร์ดแล้วจากนั้น
ถึงสภาพร่างกายผมบ่ไหว
สิแต่งคอร์ดแต่งหยังให้เพลงนี้มัน
อืม
แต่ว่าสมองผมก็บ่ไหวคือกัน
เอาให้เราร้อง
ด้วยกัน
แต่
ไป
ผมหาหม้องจบบ่ทันได้เพลง
พักผ่อนพักผ่อนครับผมครับ ฮ่าสบาย ไปแล้วครับ
เดี๋ยวพร้อมนะนักร้อง
ตัวเขาหลอกไปนอนแล้วครับบอกทีมงานไปนอนครับสงสารครับอ๋อครับผม
ตั้งแต่เครื่องนะ
ตุ้งเขาหลอกไปนอนแล้วครับเหลือนี่ครับสายแข็งครับ
สามสี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต่อต่อ
อืม
ต่อ
ให้คิด
ไอ้มันก็มองเจ้า
เจ้า
นี้ เมื่อนี้มาเป็นตาอยู่หัวใจหุ่นหูมันมาหัวใจ
โอ้โห
เฮ้ย
อยากกับไผ อยากคนเมาไทยเหยียบตาม บ่จำคำเตือนภัยบอกดอกกระเซ็นสายเสร็จน้ำตา
สายย่อ
ถ้าไอ้หักหมดใจ
สายแข็งอีหลีค่ะ
ไม่หมดไอ้หักกลับคืนมา เห็นได้เป็นดอกมันจ้าทำแล้วเหยียบในตัว จนมาจนก็อื่นเจ็บอื่นนี้น้องเมาใจ ฟ้านี่ฉันไม่ไพ่บางลงกลางใจที่ไม่เป็นน้อย
ได้ไอ้ได้เออ
เนาะ
พ่อแต่คนยี่ตัว คือจ้างหัวคิดตัวกับไผ เนื้อผู้หญิงอยู่ใหม่มาคนหลายใจบอกอายเลยบอก
我亲我亲有帅，
ผู้หญิงค่ายแต่ก็มา
เงิน
我的手有帅，我有几心。
เงิน
อ้าวหักหักหักสามสี่ หัก
ให้ก็ให้หมดใจ แล้วทำไมหมด กลับคืนมา
คืนมา เห็นได้
ใจมันดอกมันแค่ทำแล้วเหยียบแล้วโด
ที่ใจ เลย หา
หาจนมาจน
เรา เราเขาไม่ไงมาลาย
ก็เอิน เอิน
ปวดที่เรา
น้องเมาใจ ป่าน
เกียร์
ฉันไม่ไป
คือ
หากลงตา
บางลมกลางใจยิ้มไม่เป็นน้อง
KFC บ่ครับ
พอ
จานเอ็ม
ในใจที่ใจ
KFC อยู่ไหม
เจอที่ฉัน
ครับ โกเอ็มนักรบ
สิ่งผู้หญิงยุคใหม่ คนตาย
ใจบอกอ้ายเลยบ่
我只做一场，有我只我只手机，用白用白，我有的手动为，我有的
โอ้
手一手啊，
ในเมื่อมันเอามือเนาะ
手机我亲手的谁，
อ่านคำรุนแรงเลย
我亲手就帅，周围就的这些。
จบแล้วนะครับ
จากทองปัจจัยอยู่ดีกลางเลย
ตอบวัดใจนะครับ
ข้าใครแตกเลย เออ
มาแล้วครับจวดแล้วกันครับม่วนๆแล้วกันนะพี่น้องเด้อ มาจวดนำกันครับ
พอ
อย่าเว้าหลายฟ้าวยกฟ้าวยกให้บอกเขาบอกว่า
เอาอะไร
บอกบ่ได้
เดี๋ยว ดู
น้ำกัด ไอ้เกียร์มันม่วนเด้อ
ฮะ เราสิเป็นหยัง
บ่ไอ้สูบเลย
อย่าว่า
ไอ้สูบเลย
มา no
สูบน้ำกันก็ได้เนาะ
no no no
เอาครับมื้อนี้ก็ ติดลมตั้งเมื่อคืนแหละครับ เมื่อคืนนี่มีงานครับเมื่อคืนมีงานอัน
ดูอากาศมันสวย
โต้ลมหนาวมันไงง่องมากมันไงมากนะครับ แล้วก็มื้อนี้ว่าสิกลับมื้อนี้แหละครับแต่ว่า นี่ล่ะผิดแผน
การงานก็ไปเลย
ติดลมเลยบ่ได้กลับครับก็ว่าสิกลับมื้ออื่นครับกลับกรุงเทพมื้ออื่นครับ
การงาน
โอเคครับผม
หลังเรื่องของเมีย
กะ เดี๋ยวปิดไลฟ์แค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อ ขอบคุณแล้วครับที่มารับชมนะฮะ ครับผมครับสวัสดีครับอ๋อยังอยู่เลยอาทิตย์นอก บอกเมื่อคืนโอ้อาทิตย์นอกครับเมื่อคืนครับ ครับผมกะ
นอกมันนอกแล้วอุ้มมันยองบ่คุยถึงตัวอยู่
ก็ ขอปิดไลฟ์สดแค่นี้ก่อนนะครับเด้อ ครับผมครับสวัสดีครับ